บอกมาให้ดูแม่ค้าขายน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวร้านจูจูนะครับร้านนี้ มีอะไรจะสอบถามแม่ค้าไหม ผมมีเด็ก
เอาน้ำมะพร้าวปั่นแก้วหนึ่งครับผม
นี่ก็จะเป็นคู่แข่งกับน้ำปั่นที่ตลาดรถไฟนะ เป็นคู่แข่งได้เลยครับ เนาะ ปกติเราขายอยู่ใส่ครับขายอยู่นี่บ่หรือว่างานไปน้ำงานเรื่อยๆครับ
ขายงานบ่ค่ะ
มีร้านประจำบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่มีไปน้ำงานบ่
บ่มี บ่ได้ไปนำงานค่ะ ส่วนมากจะขายอยู่งานกาชาดอุบลทอนได้อ้ายละสิบบาท
อ๋องานกาชาด มีแต่น้ำมะพร้าวบ่ครับ
ค่ะ
มีแต่น้ำมะพร้าวบ่น้ำอื่นมีบ่ครับ
บ่มีค่ะขายแต่น้ำมะพร้าวปั่นกับบ่ปั่น
มีแต่น้ำมะพร้าว ครับมียังปั่นก่อน
ค่ะ
ครับมียังปั่นก่อนน้ำมะพร้าวปั่นอย่างเดียว
ปั่นอย่างเดียวก็บ่ปั่นค่ะ
อ๋อมีน้ำมะพร้าวปั่นกับน้ำมะพร้าวไม่ปั่น สองอย่างสองอย่างนะครับ ขายดีป่ะครับมื้อนี้
ขายดีค่ะขายดีซุมื้อ
บ่ เมื่อยบ่ที่นี่
เมื่อย
มีคนอยากได้คนขายซอยบ่ไอ้ก็ว่างอยู่เด้อยากได้คนขายซอยบ่
ค่ะ เอ้ย มีน้องขายซอยอยู่จ้า
อ๋อน้องขายซอยแล้วพอแล้วเนาะ
ไม่ใช่หลายนก
ค่ะ
อย่าใส่นมหลายแล้ววะ
ใส่ลายนมค่ะ มันมันจังบ่คือหมู่
เจ้าคนใส่คนอุบลบ่ครับ
คนศรีสะเกษค่ะ
คนศรีสะเกษบ่บ้านเดียวกันตัวนี้ อยู่เพื่อใดศรีสะเกษครับ
อยู่กันทล่มค่ะ
มันก็ล่มเอาไปไกลเนาะ งานกาชาดศรีสะเกษเจ้าไปขายบ่
บ่ค่ะ
มาขายมาแต่งานกาชาดนี่
เพราะว่าอยู่นี่ไง
อยู่นี่บ่เรียนอยู่นี่บ่ครับ
บ่ได้เรียนค่ะเฮ็ดงาน
อ๋อหลายวันเราเรื่องส่วน
ไปเรียนสวนสอนอะไร
จักเลยน้ำตาลเลยอะไรล่ะ
เมื่อกี้จะเดินผ่านแล้วนะครับโจ้สะกิดว่าซื้อน้ำมะพร้าวก่อนอันนี้ซื้อเจ้าวะนี่จู้จู้นี่
บ่ซื้อลูกค่ะ
ซื้อร้าน ซื้อลูก
แม่น
ไปไปเดี๋ยวไปซื้อร้านกัน ใช่ประว่าซื้อแฟนเนาะ
แฟนบ่มีค่ะมีแต่ลูก
บ่มีอ๋อมีแต่ลูกเขาเรียกว่า single mom นะ
ผัวท่าน มี
single mom เฮ้ยเนาะกำลังฮิตเนาะ โสดลูกติดนะครับ อันนี้ได้นางโยงขางมาแค่ไหน แก้วจักบาทครับเนี่ย
สามสิบค่ะ
แก้วสามสิบโจปั่นกับบ่ปั่นนี่ราคาสำคัญป่ะครับ
บ่ค่ะบ่ปั่นยี่สิบปั่น สามสิบบาท
ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่ให้ถ่ายแล้วก็ให้สอบถามข้อมูลนะครับ น้องจูจูไม่มาช่วยขายเหรอครับ
อ๋อ
น้องจูจูไม่มาช่วยขายเหรอลูกชาย
พอค่ะอยู่กับพัดลมค่ะ
ลูกชายลูกสาว โอเคครับสวัสดีครับ
ยังอยู่ปหนึ่งอยู่ค่ะ
ข้อหนึ่งบ่